สวัสดี อีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้ลุงพานั่งรถเที่ยว ไม่มีจุดหมายเลยว่าจะไปไหนกัน นั่งไปเรื่อยเลย หิวเมื่อไหร่ก็แวะกินที่นั่น นั่งไปก็ดูผมหงอกตัวเองไป เซ็กซี่นะคะ ผมหงอกเซ็กซี่ <laughs> ชอบมาก น่าจะย้อมเป็นขาวตรงนี้ทั้งแถบเลยเนาะ ฮะ ใครเห็นว่ายังไง ถ้าเราจะย้อมขาวตรงนี้หมดเลยอ่ะ คงจะแปลกดีเนาะ ดีไม่ลงนะ ลุงบอกแค่ไม่สนใจขับรถชมวิว ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินอะไรด้วยกันทั้งคู่อ๋อจะบอกว่าไม่กินก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ากินอะไร นี่ค่ะ ซื้อมานั่งกินด้วยกันนะ กันหิว เพราะว่าเรายังไม่มีจุดหมายว่าจะกินอะไรกัน แล้วก็อันนี้มอคค่า แล้วลุงก็มีอันนี้โค้กค่ะโค้กเลี้ยวเข้ามาที่หนึ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเราจะไปไหนกันค่ะ กระจกป้าก็สะอาดมากค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเอารถคันนี้ออกมาใช้ จอดไว้เฉยๆอะไรนะ ตรงนี้คืออะไรนะ
หมูย่าง
เอ้ย
ไก่อบฟาง
จริงเด้ <laughs> เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรกินบ้างเนาะ อ๋อ ตกลงเราก็มาตลาดนี้ Lunch Market มาตลาดค่ะ คนเยอะมากเลยอ่ะ ต้องบอกว่าต้องเราต้องวางแผนก่อนนะว่าเราจะซื้ออะไร รีบซื้อรีบวิ่งเลย น่ากลัวค่ะ ต้องรีบลงรีบเดินค่ะ แต่ว่าเขาก็มีกฎนะคะ คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออก สงสัยเข้าประตูนี้ เยอะมาก คนเยอะมาก น่ากลัวจังเลย เขาไม่ได้นับจำนวนเข้าออกค่ะ แต่ว่าจำนวนกลุ่มที่มา ที่เนี่ยหนาวมากเลย เดี๋ยวเข้าไปหยิบผัก เอาผักที่เราต้องการก่อนค่ะ อยากได้พริกค่ะ พริกที่บ้านหมด อู้ อันนี้ก็น่า เอาอันนี้ อันนี้สักสองอัน เห็ดเข็มทองค่ะ แล้วก็เห็ดนี่ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งหกเก้า มันต่างกันยังไง อ่า อันนี้ได้ทำแกงจืดเนาะ มันไม่ไหลออกมา พริก
พริกสีเขียว
เออ โอเค แบบนี้แหละ ชอบกินถั่วงอกอันนี้ค่ะ ถั่วงอกหัวโตนะ แกงจืดอร่อยค่ะ อืม ไปสักหนึ่งชิ้น ถั่วฝักยาว ลุงซื้อไชเท้า อ่ะ ลูกนี้ได้ อ่อนๆ กุนเชียง อันไหนนะ อ่ะ เอากุนเชียงไปสองห่อค่ะ หมูสามชั้น ไม่รู้จะซื้อทำอะไรนะ อันนี้ดีไหม เอาไปทำไข่พะโล้ อันนี้ดีกว่า เอาเต้าหู้ไข่ค่ะ สาม สี่ต่อสาม ก็เอามาสี่เลยค่ะ จะหามิโซะซุปแบบเป็นถุงๆอะนะ มันไม่มี รีบรีบซื้อตอนนี้ลุงไปห้องน้ำหาลุงไม่เจอค่ะ รู้ไปห้องน้ำแต่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ รอจ่ายเงินนะคะ ใช้เวลานานมากเลย ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร โอเค ตกลงออกแล้วค่ะ นานเหมือนกันนะนี่ก็อยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ต้องบอกว่าล้างน้ำยากันจนมือเหี่ยวเลยค่ะ ขนาดนี่ขนาดเราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนะเนี่ยเต็มไปหมดเลย ต้องมาจอดรถเติมน้ำมันแล้วค่ะ ใกล้ถึงบ้านแล้ว วันนี้พาเที่ยวตลาดนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย